สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ยางรถยนต์นะครับใน Lazada นะครับผม วันนี้จะมาเสนอนะครับ ยางขอบ สิบสี่ นะครับ รุ่น VANTREK V วัน นะครับจำนวน สี่ เส้นนะครับ ยางใหม่ผลิตปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม เป็นยางรถยนต์กระบะอเนกประสงค์นะครับ สอง หน้าหน้ายางที่ สองศูนย์ห้า อาร์ สิบสี่ นะครับ ตัวนี้บวกประกันอุบัติเหตุเคลมทุกกรณีครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับผม ก็จะมีแถมสเปรย์ปะยาง พร้อมเติมลมนะครับ หนึ่งกระปุก แล้วก็จุกลมยางแท้นะครับ สี่ อันนะครับผม ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ ลายยางก็สวยนะครับสำหรับสายบรรทุก อ่า มาดูคะแนนนะครับ คะแนนก็ ถือว่าโอเคครับ ห้าเต็มห้า นะครับ ยอดขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เซตแล้วครับ ตัวนี้ก็จะมีคูปองส่วนลดนะครับผม จะส่งภายในนะครับ สองถึงสาม วันนะครับ ถือว่าไวมากร้านนี้นะครับ ดูจากรีวิวก็คุณภาพดีนะครับ สัปดาห์ที่ สามสิบสาม ปี ยี่สิบเอ็ด ของแถมตรงนะครับ จะส่งรวดเร็วนะครับ ตามกำหนดนะครับ ส่วนมาก ร้านนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ดูจากรีวิวแล้วก็ น่าซื้อนะครับ ห้าเต็มห้า สี่เส้น ในราคา เจ็ดพัน เก้าสิบ บาทครับ เส้นหนึ่งก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับ เฉลี่ยแล้วนะครับ วิธีสั่งซื้อนะครับ ก็ไปที่ เพิ่มลงรถเข็นนะครับ ก็จิ้มเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ไป เลือกที่รูปรถเข็นนะครับ แล้วก็ เลือก นะครับปึ๊บก็จะขึ้นนะครับอย่างนี้ ก็จะมีชำระเงินนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีที่อยู่ก็บวกที่อยู่เข้าไปนะครับ ใส่ชื่อนะครับ เบอร์โทร จังหวัดนะครับผม ประมาณนี้แล้วก็ที่อยู่อาคารชั้นบ้านที่ทำงานนะฮะเลือกแล้วก็บันทึกนะครับผม จากนั้น สมมติเราใส่ที่อยู่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะในระบบก็จะบอกว่าส่ง ภายในวันที่เท่าไหร่นะครับ วิธีการชำระเงินก็ดูวิธีการชำระทั้งหมดนะครับผม ร้านนี้ก็จะมีทั้งชำระแบบ Lazada Wallet บัตรเครดิต โอนเงินผ่านธนาคาร แล้วก็ ชำระเงินปลายทางได้ด้วยนะครับ นะฮะเลือกนะครับ อันนี้ก็จะมีส่วนลดอีก ห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะเหลือเพียง เจ็ดพันสี่สิบ บาทนะครับ รวมส่งนะครับ ร้านนี้ ท่านใดที่สนใจที่จะสั่งนะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อลิฟต์เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ลิงก์ ใต้คลิปได้นะครับผม เราก็จะมีทิ้งลิงก์ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปไว้ให้นะครับสำหรับสั่งซื้อนะครับ ท่านใดสนใจ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ผมสวัสดีครับ ท่านใด ชอบ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ